สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับวันสงกรานต์วันที่ 13 เมษายนนะครับตามกันต่อ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยก็ ขอให้โชคดีครับวันนี้ 3 ตัวแตกนะครับ 3 แถวแถวแรกครับ 46 ครับปกติมากับ 0235 นะครับแถวที่ 2 พิเศษ 46 นะครับ มากับ 1892 แถวที่ 3 VIP 90 นะครับมากับ 2346 3 แถวดึงเด่นรวมวันนี้นะครับ เด่นไปที่ 46 นะครับ มากับ 0923 4 มา 46 ครับ 40 49 42 43 ครับ 6 มา 60 ครับ 69 62 63 หลักร้อย 5 ครับ 546 นะครับ 540 549 542 543 560 ครับ 569 562 563 เน้น 3 ชุดเน้นไปที่ 46 40 60 ครับ 3 ตัวก็ 546 นะครับ 540 560 สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผม วันสงกรานต์ก็ขอให้ 3 ตัวแตกครับ โชคดีปีใหม่ครับ